สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบ บิ๊ก เทรกเตอร์ ครับ เอ้า มาเบิ่ง L50 ครับพี่น้อง ไถนาน้ำ ไฮ่นี่ ไฮ่นาปราบเซียนครับ ไผก็บ่อยากลงครับไฮ่นี่ เอ้า แต่ว่าก็ยังมีคนกล้าครับ
ไปฮอด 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 บ่ฮอด บ่ฮอด
เอา L5018 FT ครับ เปลี่ยนคลัตช์มาใหม่ๆ เปลี่ยนคลัตช์เมื่อวานครับ คลัตช์เบิด รถใหม่ๆครับ เพิ่นไปย่านคลัตช์เหรียญหลายบัดคลัตช์เบิดครับ รถปีเดียว ไปย่านคลัตช์ออกครับ ย้อนว่าอยากได้คลัตช์นิ่มว่าซั่น เอา สำหรับนาไฮ่นี่ก็ รถในบ้านผมนี่ย่านทุกคันครับ ขนาด L36 ยังบ่อยากกล้าลงครับ ไฮ่นาปราบเซียน เอา ก็ยังมีคนใจกล้าครับ มาลองเบิ่ง ผมก็บ่กล้าคือกัน นาไฮ่นี่เพิ่นบอกผมมาครับ ก็เลยให้หัวหน้าเพิ่นมาลองเบิ่ง เอ้า คือหักออกแล้วทางพุ้น สงสัยมีอาการจะล่มครับ มีน้ำเบิดปีครับ น้ำมีเบิดแล้งครับ นาไฮ่นี่ เป็นนาลุ่มติดห้วยพร้อม ทางเทิงเป็นฝั่งหนองสา เอ้า ลองเบิ่งครับ เพิ่นสิติดหล่มหรือบ่ เป็นนาปราบเซียน นาดินเหลืองครับพี่น้อง สงสัยเปลี่ยนคลัตช์มาใหม่ น่า <laughs> สิเอาเพิ่นบ่อยู่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งไปนำกัน เอา ลุยนาน้ำครับ โอ้ เป็นตาปลาหลายครับพี่น้อง หญ้านี่หลายแฮง น้ำมีเบิดปีครับ เบิดแล้งเบิดนี่ น้ำออกดีครับแถวนี้ ไฮ่ทางเทิงแฮงสูงครับ ก็ยังมีน้ำอยู่ทางเทิงพุ้น แล้วทางนี้ก็สิเป็น L50 ครับ มานำกันสองคัน คันนี้หางเพิ่นหนักครับ ให้เพิ่นไถอยู่ทางเทิง บ่ให้ลงมาครับ ให้มาลองมาคันเดียว ถ้าติดก็สิพอได้ดึงกันครับ โอ้ เกือบไปครับ โอ้ ไปมั่วบ่ได้เลยครับ รถหนักๆ นี่เบิดสิทธิ์ครับ เอามาลงนี่ แต่ว่ารถหนักอาจจะไถดีครับ ถ้าเป็นดินเป็นหญ้าแนวสิ แต่ว่าถ้าหล่มก็เมื่อยครับ ถ้าหล่ม เอา เดี๋ยวมาชมนำกันครับ เพิ่นสิติดหล่มหรือบ่ แต่ว่าคิดว่าน่าจะบ่อยู่ครับ เพราะว่านาไฮ่นี่หลายๆ คนก็ในบ้านได้มาลงหลายคนเลยครับ แต่ว่าก็ได้มาเฮ็ดแค่เทื่อเดียว ไถนาบ่แล้วครับ มันหล่มหลาย เอามาลองเบิ่งครับ 50 SP เปลี่ยนคลัตช์มาใหม่ๆ นี่สิเอาเพิ่นอยู่หรือบ่ รถ 2,000 กว่าชั่วโมงครับ คลัตช์เบิด เบิดนี่บ่โทษรถเด้อครับ โทษคนขับ <laughs> เพิ่นก็เป็นคนมักเลียคลัตช์แหน่จักหน่อยครับ เลียคลัตช์แล้วก็ไปตั้งคลัตช์นะพี่น้อง ตั้งคายออก คายออกจนแบบว่า มันเหลือน้อยเดียวครับ เดี๋ยวก็ตั้งออก เดี๋ยวก็ตั้งเข้า บางเทื่อก็ตั้ง ตั้งบ่มีจังหวะครับ จนตึงโพด มันก็เลยเฮ็ดให้รถคลัตช์มันไหม้ครับ คือช่วงโยกของคลัตช์นี่บ่มีระยะฟรีเลยนะครับ ก็เลยคลัตช์เบิดนะครับ รถ 2,000 ชั่วโมงนะครับ โอ้ ฟรีแล่นๆๆ เลย โอ้ ซูมไกลครับ อาจจะมัวๆ จักหน่อย เปลี่ยนคลัตช์มาใหม่ครับ เปลี่ยนแต่แผ่นมัน ลังยังดีอยู่ หมดประมาณ 3,000 กว่าบาทครับ 3,000 กว่าบาทนี่คือซ่อมข้างนอกครับ บ่ได้ซ่อมศูนย์ ซ่อมศูนย์นี่ประมาณ 7,000 เพราะว่าส่วนมากศูนย์เพิ่นจะเปลี่ยนทั้งชุดนะครับ เพิ่นสิบ่ได้แยกให้ เลยเปลี่ยนข้างนอกเอาครับ ผาน 5 ใบ 22 ครับ ของโรงกลึงนะครับ บ่ทราบว่าเป็นค่ายใด ไถดีเด้ครับ แต่ว่ามันบ่เหมาะกับรถ มันน้อยครับ จริงๆ อะ รถรุ่นนี้มันต้องใส่ไป 24 ครับ มันจั่งสิเหมาะสมกับรถ โอ้ คือยำกลับไปกลับมาเลย ถอยมายังฮะนี่ เป็นหยัง โอ้โห
แตก
หมุนอิสระเลยตัวนี้ ว่าผานแต่ง ผานแต่ง
ก็ว่าอยู่
โอ้ โคกแตกเลยครับ รถมันอันนี้เนาะ มันโคกมันหน่อยโพด รถมันแฮงเกินนะ เปลี่ยนคลัตช์มาใหม่ บ้องผานแตกเลย
บ้องผานแตกว่าเขาว่าแต่มันบ่หลอกให้ไถต่อนะ
เปลี่ยนโคก เปลี่ยนโคกนี่น่าจะชุดหนึ่งแหละครับ แตกดูแฮง มันหน่อยครับ มันบาง เหล็กมันบางแฮง รถมันรถกำลังมันหลายนะครับ มันบ่เหมาะกับผาน <laughs> นี่แหละเขาเอิ้นว่าอุปกรณ์บ่รีแม็กกับรถ โอ้ย สิค่ำแล้วครับ คือบ่เห็นปลาจักโตเลย ไปแถวๆ ทางพุ้นนี่มีอาการครับ ผมก็บ่กล้าลงไปถ่ายพี่น้อง ย้านงู <laughs> ย้านมันมีงูครับ มันหกหลาย เปลี่ยนแล้วครับ เป็นตาหลาย โอ้ย มีแต่สิลงอย่างเดียวแถวนั้น หัวบ้องผานจนแตกครับ บ้องหนึ่งก็ซื้อมาได้ยินว่าบ้องละ 900 นะครับ ถ้าเป็นเหล็กเด้ ถ้าเป็นอัน ไอ้เหล็กหล่อคือเก่ากะบ่แพงปานใดครับ ประมาณ 700 แต่ว่าแตกดูครับ แตกบ่มันสี่ห้าอันแล้วบ่ แตกอยู่เรื่อยครับ มีแต่ลูกหน้านี่เพิ่น ของเพิ่นว่าเพิ่นซื้อมามันเป็นเหล็ก เลยแข็งแหน่จักหน่อยครับ เอ้า สิติดหรือบ่ติดครับ หน้าแถวนี้ผู้ใด <laughs> รถบ้านผมนี่ย้านหมดทุกคันครับ แต่ผมเองผมยังบ่กล้ามาเฮ็ด มันหล่มครับ เคยมาเฮ็ดล่ะ หล่มหลายครับ แต่ว่าปีนี้มันจะดินแจบบ่จัก อาจจะบ่หล่ม แต่ว่าทางแถวทางพุ้นมีอาการครับ ลูกหน้านี่จะเป็นเหล็กครับ บ้องผาน โอ้ มันหล่มหมดแล้วครับพุ้น มันแตก มันงัดกัน เอาครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ แล้วรอชมกันคลิปหน้าครับ สิติดหล่มบ่ เดี๋ยวรอชมคลิปหน้าครับ สำหรับนาปราบเซียนมื้อนี้ครับ ก็การันตีบ่ได้ว่าสิผ่านบ่นะครับ <laughs> เพราะว่ายังก็มีอาการสิล่มแน่บ่ล่มแน่ครับ ก็รอชมกันคลิปหน้าก็แล้วกันครับ ถ้ามันล่มเดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง แต่ตอนนี้ยังไปรู้สึกว่าไปได้สบายๆครับ หางอาจจะเบานำนะครับ บ่ดึงรถปานใด เอาครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ ท่านใดที่เข้ามาชมใหม่ฝากกดติดตามไว้นำครับ สำหรับช่องยูทูบ บิ๊ก เทรกเตอร์ เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ